อยู่บ่หน่วยสังกะปั้นน่ะเห็นอยู่บ่
เห็นสองมีสองลูก
อืมหักหักมันแข็งบ่นะ
ก็บ่กล้าบีบอีแนมเห็นซื่อๆก็มีสองลูกก็บ่กล้าเบิ่งอีกบ่กล้าเลียย้านอีกแล้วนะก็ได้เขาเจ้าหิ้วออกืมาให้
อ ม บ่
เบิ่งตั้งแต่ขี้แมงวัน
ยังบ่ได้หยุดเลือด
แบบน้ำล้างตีนนะ
เออ
ใสๆเด้ล้าง
อืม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 เลือดยังไหลออกอยู่เลือดลายแม่นบ่
เมื่อวานนี้ก็เจ้าว่าว่าดูดเลือดออกจากคนจังได้ผ่าตัด
อ๋อดูดดูดเลือดในลำคอน้องแป๊กเข้าไปเยี่ยมแม่กันนี่เป็นไงเพิ่นนอนอยู่บ่
ได้สนะ โดย
เรานอนอยู่บ่อ๋อหากแต่ว่าเราว่ายังบ่ได้แม่นบ่โดยเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ได้มาหาทางน้องมวยเพิ่นอีกเทื่อนึงว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะโดยอยู่ที่โรงพยาบาลโรงหมอร้อยเก้าว่าซั่นพี่น้อง <laughs> โหนั่งถ่าอยู่เนาะ <laughs> เออคือว่านั่งอยู่ผู้เดียวล่ะ
อี
สบายดี
หากันลุกนอน
หากะลูกแต่นอน
แม่น
เออนอนเลิกบ่คืนนี่
โอ้ยเปลี่ยนคิวกัน
เออได้จังว่าเปลี่ยนคิ้วนะ
เข้าเว้นมันเออ
เผาเผาอันแม่น้องมวยบ่
แม่น
เออมันเป็นนี่ได้จังว่านั่งเผากันข้างในถ้าแบบ
ผ่าตัดคอเพิ่นเด้
ผ่าตัดแล้วแบบเราบ่ได้นอนเลยบ่
แม่น
อื
ยุงแน่ก็ตรงนั้นแหละแล้วไปนอน
ม ยุงแน่
แม่น
เออ
มียุงกับเราแหล้ว
บ่โอ้นางมียุง
แม่น
โอ้เพิ่นผ่าตัดเมื่อวานนี่เหรอวะ
แม่น
อ๋อผ่าแล้วแล้วออกมาผ่าเรียบร้อยแล้วออกมาห้องพักฟื้นบัดนี้
แม่นเอาไปห้องพักพื้นแล้วมัน
อืมออกมาอยู่ห้องนี้บ่บัด
แม่น
โอ้ใช่สับไปใช้เบิดคือเหลือแต่เจ้าผู้เดียว
ผู้ได้ผู้อยู่ตูบน้องมวยก็อยู่
ไปเฮ็ดหยังอยู่ตูบนะ
พักผ่อนอยู่
พักผ่อน <laughs> เออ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 
<laughs> อยู่ห่มมาเลยน้องมวยนอน น้องมวยเมื่อบ้านวัน
น้องหมวยเมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อเล่นบุญ
อ๋อมาแล้วบัดนี้
มา
โอ้เพิ่นเมื่อดินบุญ
แม่น
อืมอืมอืมแม่ตู้ก็อยู่นี่บ่
แม่ตู้เมื่อแต่วาน
แม่ตู้เมื่อแต่วานนี่
เมื่อมัด
โอ้มีไผในสมาบัดนี้
มีแต่ลูก
มีแต่ลูกบัดนี้
อืมกับน้องไผ่
อ๋อเอ้ยน้องเมื่อเบิดแล้ว
เมื่อมาแล้ว
โอ้เหลือแต่ลูกเจ้าบัดนี้
แม่น
อืมพากันกินข้าวแล้วบ่
เขากินคอยยังหากลูกตะนอน
หากลุกแต่นอนเออเปลี่ยนพัดกันเนาะ
แม่นแหละ
อืมเบิ่งซะ
แรงยันเลิกอีก
<laughs> บ่แรงว่ายันได้เผากันอีกเนาะ
แม่นแหละ
อืมเป็นนี่ได้ซะเป็นนี่ได้การผ่าตัดถือว่าราบรื่นดีบ่
เออ แบบรื่นนี้อยู่แต่เพิ่นยังขึ้นเข่าขึ้นน้ำบ่ได้บ่กินข้าว
โอ้มันก็ธรรมดาแหละผ่าตัดใหม่ให้เว้ามันก็ยังเจ็บๆเครื่องๆอยู่หั้นแหละ
ให้ดู ซื้อนมมาดูได้กินตึกน้อยนึงเนาะเออเอายาซ้ำเจ็บยังเจ็บ
เออ ยังเจ็บและบาดแผลเนาะ
คืนบ่ได้ แม่
อื ม
ของมันเลิกเลยมันติดโหลดคอพุ่นแหล้ว
อ๋อมันเป็นได้อันเข้าเลิกดีบ่ขออนุญาตถาม
อืมว่าเลิกแล้วเพิ่นหมอเพิ่นก็จนอยากยอมว่าเลิกยากเฮ็ดยาก
อ๋อแบบมันแบบว่ามันหากหากมันเนาะ
แม่นแหละมันสองหน่วย มันเป็นสองลูก
อืมนั่นน่ะก็ยังผ่านไปด้วยดีแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืม
ยังว่าธรรมดาอยู่ก็ยังว่าเพิ่นเฮ็ดเชี่ยวชาญอยู่
อืมหากแต่ว่าเฮานี่เข้าเยี่ยมบ่ได้แม่นบ่ถ้าถ่ายคลิปบ่
บ่ได้
มีแต่ว่าถ่ายถามอาการอยู่นอกพี่เนาะ
แม่นถามพี่น้อง
โอ้ โอ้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 เออพี่น้องเอ้ยหากแต่ว่าหน่วยนั่นเฮามันออกมาน่ะมันแข็งบ่
จักข้อยก็ไปเบิ่งเลยวานนี่ข้อยเพิ่นเอาให้ถุงยางข้อยก็ใส่ถุงยางซ้อนเอาเป็นลุ่มๆสองหน่วย
อ๋ออ้าวเจ้าบ่ได้แกะเบิ่งบ่ซะว่ามันเป็นหน่วยแบบใด
เออ บ่เลย ของมันก็วนแหน่ข้อยก็วานนี่
เออ
อยู่ในหั้น เลยก็ไปเบิ่งซ้ำให้ลูกเอาเมือเลยวาน
อืมมาถิ่มอยู่บ้านพู้
อยู่บ้านพุ่นแหละ
อ้าวเจ้ามาถิ่มอยู่บ้านถิ่มนี่ก็บ่ถิ่ม
บ่แหละ บ่มีฮอดแนวสิขุดฝัง
<laughs> โอ้ไผพังบ่
แม่น
โอ้เฮาก็บ่กล้าถิ่มไปทุกทีบเนาะย้านหมูหมาคาบไปคือเว้าแหละ
แม่นแหละ
เออหน่วยช่ำบ่กระปั้นเวลาผ่าออกแล้วนะ
ลุพอดีส่ำไข่ไก่นี่แหละแต่ละหน่วยแม่น
ส่ำไข่ไก่เนาะแต่ละหน่วยเนาะ
แม่น
อืมส่ำเนื้อไข่ว่าซั่น
แม่นแหละ ส่ำไข่
เออ
ไก่ใหม่และไก่หาก็เคยไข่นี่นะว่าไปนั่นแหละ
เออๆๆๆๆๆอื
ลุ่มมันมันเป็นพังแพทย์เขาเฮ็ดยากว่า
ม โอ้ ว่าแล้วก็
คิดเบิ่งข่าวพร้อมกันนี่ ซุมอื่นออกมาก่อนหมด
อ๋อ
เราแหละ
หรือว่าแม่น้องหมวยนี่นำหลังหมู่
นำหลัง ลัดหลังแม่น
เพราะว่าการผ่าตัดนำนำลำคอนี่มันเสี่ยงเด้เนาะเขาต้องพยายามแบบค่อยๆเฮ็ด
แม่นแหละ แม่น
ใจเย็นนะ อา
มันเสี่ยงแบบว่าเราก็เฮ็ดยากแน่นะ
อืมหากแต่ว่าก็ยังดีนะที่ว่ายังผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
แม่น
บ่ได้มีอุปสรรคอิหยัง
แม่น
อืมเข้าจักโมงเข้าห้องผ่าตัดเมื่อวาน
เก้าโมงว่า
เก้าโมงบ่ โอ้
บ่ายสองเราก็ฟื้น
และ แล้วหลังจากที่ว่าเข้าเก้าโมงแล้วก็เพิ่นก็ลงมือผ่าตัดเลย
แม่น
ออกมาจักโมงบัดนี้
เราเริ่มแต่แปดโมง แปดโมงแล้วก็พลิก เก้าโมงเราออกจากห้องผ่าตัด
อืมบัดเพิ่นออกมาก็ถือว่า จักโมง
เพิ่นออกมานี่ประมาณบ่ายโมง
อืมก็ถือว่าหลายชั่วโมงเติบได้ซะเนาะ
โอ้ หมู่จนออกมาจนพื้นหมดตอนนั้นก็เล้าจังว่า
อืม <laughs> เออเหลือแต่แม่น้องหมวย
แม่น
อืม
เราฟื้นได้ก็ประมาณ สองโมงปลาย
อืม ตอนตอนที่เข้าห้องผ่าตัดเป็นในความรู้สึกของเจ้า
ก็รู้สึกว่า ภูมิใจเล็กน้อยแน่ว่าจักสิรอดหรือบ่รอดจักสิเฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้ซี้ดอก
อืม มันก็ เราก็มีอันกังวลอยู่แหน่เนาะเล็กน้อยเนาะ
แม่น แม่นแหละ
หากแต่มัน
ข้อยยังไปกินข้าวหวาน
กินข้าวบ่ลงเลย
แม่นแหละ
คิดหลาย
แม่น
<laughs> คิดย้านแบบว่าเออย้านผ่าบ่ได้แน่หรือว่าย้านมันเสี่ยงเนาะอันนี้ก็เนาะมันก็หลายความคิดพี่น้องเอ้ย
เออ แม่นแหละ แม่น
หากแต่ก็ยังดีที่ว่ายังผ่านอุปสรรคมาได้
แม่นแหละ
อืมอืมอืม
นี่ก็ยังว่าดีใจนำแหละทำ
โดยดีใจนำเฮาก็ดีใจนำถือว่าเซาได้ละบัดนี้เบิดเคราะห์เบิดเข็ญบัดนี้เนาะ
แม่นแหละ แม่น
แล้วก็สิทนเจ็บทนปวดมาหลายปีแล้วเราก็
แม่นแหละ
รอดมาได้อดทนได้ซุมื้อนี่ก็ถือว่าเราก็ถือว่าเก่งเติบแล้ว
แม่น
อืมก็คือเราว่ามื้อนั้นนะเราบ่ได้ย้านตายเราย้านเจ็บเหรอ
แม่น
<laughs> อืมโดยว่าซะเดี๋ยวเฮาไปหาน้องมวยกันเลยซะเด้อโดยสบายดีเด้อเออๆ
นี่แหละ ใจหลาย สบายดี
โดย
เด้เพิ่นนอนอยู่นี่เด้
อืม บ่เพิ่นอยู่กับไผ
เด้ กับน้าสาวเพิ่น
โอ้
อ้ายกับพี่นางอยู่ในนี้
พี่นางเพิ่นเข้าในแล้วเมื่อกี้นี่เนาะอืมเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นก็เลยซะเด้อ
แม่น โดย
ไปหาทางน้องมวยก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งคือว่าพากันนอนดึกเมื่อคืนนี่พี่น้องเพิ่นก็ ปัดเปลี่ยนกันเผาแม่ว่าซั่นเพราะว่าแม่เพิ่นก็ ผ่าตัดใหม่แน่เนาะแล้วก็ดูแลกันแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบัดนี้ อ๋อ <laughs> พากันมานอนอยู่ห่มไม้พี่นี่เนาะ หนาวหนาวพากันมานั่งอยู่ห่มคือบ่นั่งพิงแลด ฮะ สบายดี ยังบ่ช่วง <laughs> ยังบ่ช่วงปานใดตินี่ยังพี่ๆๆอยู่นี่ฮะ บ่มวย เอ้อเตอ เฮ้ยแต่สาวก็หากะมามื้อนี้บ่
มาแต่มื้อวาน
มาแต่มื้อวาน อ๋อนอนพี่เลยเจ้ากะ
เอาเมื่อได้แมลงหลานว่าลูกน้อยให้เด้อเช้าเด้อ
บ่โอ้จะมาวานนี่คืนนี้นอนนี่บ่แลงนี่สิเมื่อ
เมื่อแล้วไปซื้อเครื่องมาเขาแนมบ่จักว่าสินอน
อ๋อเมื่อแบบใดน่ะขี่รถโดยสารบ่
รถโดยสาร
อืม เป็นไดลูก ฮะ นอนดึกบ่คืนนี่
<laughs> ลิ้นบุญ
เมื่อดินบุญคืนนี่
แม่
อ่ายังมีกระจิกกระจายเมื่อดินบุญอีก
ไปหางัวนำเลย
<laughs> แม่เขาห้องผ่าตัดยังมีกระจิกกระจายเมื่อดินบุญ
โดย
เออเมื่ออะไรก็มาเช้านี้บ่เจ้ากะ อืม เมื่อดินบุญว่าซั่นพี่น้อง กินข้าวแล้วมื้อนี้ ยังอยู่
ยังบ่อยากยังบ่ทันได้อยาก
ยังบ่อยาก ยังบ่คิดอยากข้าว
บ่
เป็นที่ใด
อยากนอนหลายกว่า
อยากนอนหลายกว่า <laughs> แล้วบัดนี้จะว่ามาขัดจังหวะนอนจัก
บ่
เออ
เขาเรียกลูกแล้ว
ว่าอืมซื้อมะม่วงกับมะส้มมาฝากเด้อ
โดย
เออเอาลูก
ขอบใจ ขอบใจหลาย
อืม ว่าเห็นอันนั่นสิดอกแม่เจ้ากินบ่ได้ดอกแบบนี้เนาะ
ๆ โดย แต่กินนมก็ยังกินยัง
อื
สองมื้อมื้อนี้แล้วบ่ได้กินข้าว
ม อันออกออกมาแต่ห้องผ่าตัดนะเพิ่นเพิ่นได้กินหยังแน่แล้วนะ
บ่
ยังบ่ได้กินหยังเลย
มันกินบ่ได้กลืนแล้วมันเจ็บแต่เวลาเรากลืน
โอ้ เพราะว่ามันเจ็บแผลเนาะ อืม ความเจ็บแผลนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมพัด อืมหากแต่ได้ได้ชิมหันนี่ย่ำอยู่บ่แม่นะ
นมหน่อยหนึ่ง
นมนมได้กระซอยนะ
แม่น
เออกว้างบ่เพิ่นพานั่นล่ะ
บ่เห็นบ่กล้าเบิ่ง
เป็นจั่งใดถึงว่าบ่กล้าเบิ่ง
ย้าน
ย้าน
เช้านี่ก็เขาเจ้ามาล้างบาตรก็บ่กล้าเบิ่ง เห็นปูดแล้วก็ลี้เลยย้านบ่หาญเบิ่ง
เออ บ่หานเบิ่ง <laughs> เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อืม
อันนี้น่ะสาวเฮาย้าน
เออน้องมวยก็ย้านบ่นะ
ย้าน
อืม
น้องมวยและแฮงเซน
อืม บ่เอ้า
หาน้าสาวเข้านำละย้าน
บัดแม่บัดแม่เข้าห้องผ่าตัดทับอิฐทำบ่แล้วเจ้าอยู่ไสตอนน่ะอยู่หน้าห้องหรืออยู่ไส
อยู่ในห้องแต่ว่าทำอิฐว่าสิเข้านำเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่าบ่เข้ามาก็อย่า
อยู่หน้าห้องอัน
ข้อยเซ็นอยู่คือลูกน้อง <laughs> แล้วเพิ่นบ่ให้เข้านะ
เพราะ อ๋อเป็นได้เช่นเป็นได้ความคิดเจ้าตอนน่ะ
ย้าน
ย้าน
ย้าน ย้านย้านอะไรย้านเลือดหรือว่าย้านแม่เสียชีวิต
ย้านเลือดย้านไป
ย้านเลือด
ย้านเลือด
ครบหมดนะย้านไปครบหมดนะเว้าแล้วแล้วก็ได้
บอกไว้
โอ้ยันมาจะว่าย้านแบบว่าเออแม่เข้าห้องผ่าตัดมันมีความเสี่ยงผู้คนก็รอดผู้คนก็เสียเนาะ
แม่นอยู่ก็เว้าแล้วแล้วก็คิดไปทั่วหมดหั้นนะ
มันมีความเสี่ยงตัวน่ะ เออเขาก็คิดไปทั่วเบิดแล้วก็เลยเซ็นสั่น
เออ แม่น
สั่นบ่อยู่เลย อืมหลังจากที่ว่าเห็นแม่ฟื้นออกมาแล้วความรู้สึกเป็นจั่งใด
เฮาก็สดชื่นแม่เฮาฟื้นตอนแม่บ่ฟื้นโอ๊ยข้าวน้ำก็บ่อยากเลย
อื ม บ่ เออยังบ่ได้กินข้าวเลย บ่คิดอยากข้าวเลย อืมแล้วแล้ววันนี้เห็นแม่ออกมาแล้วเห็นเห็นข้อแม่แวบได้เป็นจั่งใดน้องมวย
ดีใจ
ดีใจ เห็นอยู่บ่หน่วยสังกะปั้นน่ะเห็นอยู่บ่
เห็นสองมีสองลูก
อืมหักหักมันแข็งบ่นะ
ก็บ่กล้าบีบอีแม่มเห็นซื่อๆก็มีสองลูกก็บ่กล้าเบิ่งอีกบ่กล้าเลียย้านอีกแล้วนะก็ได้เขาเจ้าหิ้วออกมาให้
อื ม บ่
เบิ่งตั้งแต่ขี้แมงวัน
อืม
ขี้แมงวันหาเบิ่ง
เอ้า พะโลดพะเลดมาใช้สานี่
มาแต่เฒ่าแม่
สบายดีเด้อ เออน้องแป๊กสบายดีล่ะเออมาหึงปานใด
อ้ำวัน
เมื่อวาน เออเมื่อคืนนี่บ่ได้เมื่อเลยนอน อืมดินบุญก็บ่ได้ดินซับ
<laughs> ลิ้นบุญก็บ่ม่วนดอกคันลิ้นก็ได้
<laughs> เออ ดินบุญก็บ่ม่วนเนาะบ่มีกระจิกกระใจดินบุญได้แม่นบ่ อ่าหากแต่น้องมวยยังมีกระจิกกระใจเมื่อดินได้ได้เพราะว่าแม่ผ่าตัดแล้วเลยเด้แม่นบ่ เออ
ตอนแรกได้ออกมาห้องนี้แล้ว
อืมหากแต่ว่าบ่ได้อยู่ห้องโตที่เรานอนมื้อนั้นได้บ่ล่ะ
บ่ เพิ่นย้าย
อ่าย้ายนอนอีกห้องหนึ่งเนาะ อื
ห้องวิเศษมันบ่มีห้องว่าง
ม บ่น้องแป๊กยังมานั่งพี่ลูกมานั่งใกล้อันน้องมวยพี่ละ นั่งใกล้อาพี่นั่งไกลแท้ เอ้ยเนาะ พากันได้ยังชูกันกินตอนเช้านะฮะ
มักแตง
ตำแตง
ตำมักแตงบ่อืมเอายังแน่มาเมื่อวานนี่
บ่มีหยังเลย
บ่มี
มีแต่ผู้พาออกมาเนาะ
<laughs>
พวกอ้าย
ข้าวได้เบิดแล้วข้าวอันอามาน้องมวยข้าวเบิดได้ดุ
ยัง
ยังอยู่บ่ เออยังอยู่หัก
มาค่ำแล้ววานนี้
มาค่ำบ่มาหลังแม่บ่วาน
มานำหลังเลยชุมข้อยนั่นมามา
บ่อันข่อยข่อยเมื่อวานเพิ่นได้เมื่อวานนี่ ถามเราอยู่นะ
มาก่อนนี้
เจ้ามาก่อนบ่
มาก่อนขับรถช้าๆไม่เข้าไว
รถโดยสารบ่
สาร
ขี่รถจักรมาเอง เออคือขับช้าแท้
โอ้ยย่านรถนี่บ่เคยเข้าเมืองจักเทื่อ
<laughs> บ่เคยเข้าเมืองจักเทื่อ
บ่เคยขับรถนะเข้าเมือง
เออบ่เคยขับรถมาไกลปานนี้จักเทื่อสิบ่อ๋อก็เลยค่อยมา
ย้าน
อืมค่อยมาได้ดีแล้วเนาะเพื่อความปลอดภัยของเฮามาเห็นแม่ย่าเข้าห้องผ่าตัดอยู่บ่เจ้าน่ะตอนนั้นน่ะ
บ่
ออกแล้ว
บ่เห็นอ๋อแล้วออกมาแล้วแม่นบ่อื
โดย
มข้าวน้ำก็บ่ได้ถือมาว่าซั่นพี่น้องพาวว่าซั่นพาวมาเบิ่งย่า
เอามาที่แรกไปเอาฮอดหมอน
<laughs>
ไปเอาฮอดถ้วยฮอดบวง
เออ อืมบ่มีหยังเลยเอามากินข้าวได้ตักสิใส่ซะลูก
ยืมถ้วยเขา
แจ้งแจ้งมาเช้าแล้วจั่งเอามา
โอ้แล้วแล้วแล้วเจ้าเอามาบ่อืมทั้งลูกชายอยู่บ้านกับลูกสะใภ้อยู่บ้านก็คิดหยังบ่ออกบ่เข้าแม่นบ่คำว่าสิมาก็มีแต่แนวลืมอืม <laughs> เป็นได้น้องมวยหือหาวงามหาวเงยม่วนอยู่บ่บุญบ้านเมื่อคืนนี่
ดิ้นน้อยเดียวหนึ่ง มันมันบ่ม่วน
อ้าว คือดิ้นน้อยเดียว
ลงไปเบิ่งเขาเอ้ยติดขายเครื่องแล้วก็ขึ้นมา อยากนอน
อืม มันเป็นที่ใดมันบ่ได้ปาร์ตี้บ่
ปาร์ตีอยู่แต่ว่ามันง่วงนอน
<laughs> อืมกะว่าจักมื้อสิเมื่อบัดนี้ลูก
ยังบ่รู้
อืมหมอเพิ่นยังบ่ทันอนุญาตแม่นบ่เออ
หายเขาน้องเลย
<laughs> อืมแบบเพิ่นยังบ่ทันอนุญาตให้เมื่อ
โดย
แล้วเราก็บ่ฮู้ว่าแผลแม่เราเนี่ยมันสิแห้งมื้อใดยามใดเนาะ
โดย
เออ
เลือดที่สายเพิ่นใส่ก็คือว่ายังไหลออกอยู่
เลือดยังไหลอยู่บ่ยังบ่ได้หยุดเลือด
เพิ่นเฮ็ดน้ำล้างซีนนะ
เออ
เพิ่นบ่ได้ใส่เด้ไหลออกอยู่
อืมๆๆๆเลือดยังไหลออกอยู่เลือดลายแม่นบ่
เมื่อวานนี้ก็เจ้าว่าว่าดูดเลือดออกซะก่อนจั่งได้ผ่าตัด
อ๋อดูดดูดเลือดในลำคอนะอืมเพราะว่าเขาว่าเราบ่ดูดออกนี่บัดเราปะมันจะเลือดออกหลายกว่าเก่า
ก็ได้ใส่สลบพู้นแหล้วจั่งได้ผ่าตัดได้
อื
เพิ่นว่ามันเฮ็ดยาก
ม
เพิ่นว่ามันเฮ็ดยาก
ผ่าอันใส่ยาสลบเราจึงได้เข้าผ่าตัดเนาะอืมเพราะว่ายาสลบนี่ผู้ลางคนถ้าจิตเราบ่แข็งก็บางทีอาจจะไปเลยแม่นบ่อันนี้ก็ถือว่าเรายังเก่งอยู่เดะเนาะเราก็ยังรอดมาได้หั้นนะ
เราก็แข็งแรงอยู่ แม้บ่ได้เป็นหยังเนาะ
อืม
ตอนในคอก็แข็งแรงคนเรา
อืมร่างกายเราก็บ่ได้มีอ่าโรคแทรกซ้อนเนาะ
แม่น
แบบมีแต่โรคเดียวแม่นบ่นะ
โดย
ท่อในคอหั้นอืมหากแต่ก็ดีใจนำนั่นล่ะเราก็สิเบิดอันความทรมานเนาะน้องแป๊กเนาะ
โดย
เราก็ทรมานมาหลายปีแล้วก็อันเจ็บคอนี่เนาะ
โดย
กินหยังก็ยากนะว่าอื่นยากลำบาก อืมอันนี้ก็คำว่าสิลำบากก็ลำบากตอนที่ว่าแผลยังบ่ทันเซานี่แหละ แผลเซาแล้วก็โย้ยสบายแล้วเออสะดวกสบายแล้วหายใจก็ม่อนแล้วเนาะนาง
ก็สิสะดวกอยู่ดอก
โดย
อืม
แต่เขาเจ้าบ่ให้ปากแพทย์น่ะบ่ให้ปาก
ยังบ่ให้ปากยังบ่ให้เว้า
อันนั้นน่ะก็มีแต่เขียนใส่ปึ้มเอายื่นให้
เพราะว่ามันเคืองได้บ่
อ่านเอา
เออ
ว่าแนวใดแนวใดก็ได้
อ๋อทางแม่นะอืม เป็นได้ซะน้องแป๊กเข้าไปเยี่ยมแม่ก็นี่เป็นได้เพิ่นนอนอยู่บ่
โดย
เรานอนอยู่บ่
โดย
อ๋อ หากแต่ว่าเราเว้าหยังบ่ได้แม่นบ่
โดย
อืมอืมอืม
แพทย์ยังบ่ให้เว้า
อืมภายในสะเผายามกันเมื่อคืนนี่คือว่า ทั้งพ่อปู่ก็หากระตื่นว่ะ
<laughs>
<laughs> พากันเผากันยังเลิกเลยแม่นบ่ อืมอืมพากันแกะกินแม่ง่วงนะลูกให้หายง่วงนอนนะ เนาะจักสมจักผู้ชมแกะกินแน่เห็นว่ากะปะไว้มันบ่เบิดจักเทื่อได้บ่มีไผแกะกิน นอนก็บ่มีมุ้งมีหยังแม่นบ่บ่หนาวบ่เมื่อคืนนี่
หนาว
หนาวบ่
นอนอยู่นอกอันนี้
เออน้องแป๊กบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาบ่ได้เอาผ้าห่มมาอีกบ่ซะลูก
เอามา
บ่เออ เอาแกะสู่กันกินดู อืมใช้แม่ตู้แล้วเมื่อแต่มื้อใดซะลูก เมื่อวานนี้ เออ แล้วเมื่อก็ไอ้เตาะบ่
โดย
ฮะ
เมื่อคอย
เมื่อกับเจ้าแล้วก็ไอ้เตาะแน่
ไปขี่รถจักรมาก่อน
ไอ้เตาะเมื่อก่อนบ่ เอาไผเอารถจักรมา
พ่ออยู่นี่เด้มา
อ๋อเขาว่าต้อยเพิ่นบ่
น้าบ่าวพวกนี้เด้ผัวเฮานี่มา
อ๋อแล้วทั้งผัวเจ้านะ อืมทั้งผัวเจ้าขี่รถจักรมาก่อน
มานำกันนี่แล้วมาแหละพวกนั้นสิเมือแหละเฮาอยู่
อ๋อมากับเจ้าสิบ่ โอ้เอ้ยเตาะเมื่อกับผัวเจ้าแล้วเจ้าอยู่แทนเอ้ยเตาะ อื
ก็บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่แล้วก็บ่ได้ถือเครื่องเล่งก็ได้
ม <laughs> ส่งเสื้อคาคิง
เออหากเมือแล้วมื้อนี้คันนั้นน่ะก็มื้ออื่นจั่งสิกลับมาใหม่
เออ อืมไผสิมาหับเจ้าผัวบ่
ขึ้นสองแถวเมือ
เพิ่นชองแถว เออปานกันกินลูกอืม แกกินได้ไหมกินไหม สมบ่
ได้หมวย
ปึ๊บ
เฮ็ดเกลือมัน
เจ็บบ่
ส่งกีตาร์นอนทันทีเลย <laughs>
เจ็บบ่ขมับ
ส่งกีตาร์นอนทันทีน้องมวย อืม หวานอยู่บ่เปรี้ยวบ่เบิ่ง อืมกินข้าวเที่ยงเบิดคนน่ะบ่ลูก
ยังบ่พาเดียวกินนะ
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่
มันจะเปียกกิน
เป็นได้จังบ่กินบ่คืออยากบ่
น้องมวยว่าสิไปซื้อกระเปียงน้องมวยยังบ่ไปอยู่
ยังนอน
น้องมวยยังบ่ไปจังบ่าย
ไปชื่อชื่อใส่
นะงาน
ท่าน ท่านไป
อืม เดี๋ยวนี้
อืมอืมเฮาจะอยู่หันมีอ้ายอ่านชื่อหยังก็เราเฮ็ด YouTube ดอก
โอ้เอาฮู้อยู่ฮู้อยู่
อือหือ
ห้านใกล้ๆนี่แหละวะแล้วขายปิ้งไก่ปิ้งหยังบ่อืม
เพิ่นชื่อแล้ว
อ่าจักชื่อหยังข่อยก็ลืมชื่อเพิ่นบ่จักชื่อ <laughs>
เพิ่นก็โดดมาหาบ้านเพิ่นก็ชื่อ
อืม ชื่อหยังมากินแต่ละมื้อ
กินไก่
ปิ้งไก่ นึ่งข้าวนึ่งอยู่นี่บ่
เออ
อืมน้ำกินน้ำหยังได้ยังพออยู่บ่ลูก
ชื่อชื่อ อืม
เบิดแล้วบ่อันแม่อันให้ซื้อมื้อนั้นน่ะ
มาแล้วสิว่าจะได้แพ็กเลย
เบิดเท่าแพ็คเลย
<laughs>
อ้าวเนาะ คือว่าตอนแม่โทรมาคือบ่ว่าว่าน้ำกินเบิดแล้วแม่คือบ่ว่า
นอน
อืมหรือว่าง่วงนอนแน่นะเนาะถ้าเบิ่งเนาะ
นอน
คิดหยังบ่ออกบ่เข้า
ว่าจะไปบืนตาได้
เว้าก็บ่ได้มึนตาอีกอะกูยเทื่อบัดเบอร์จักเบอร์ไผโทรมาบ่ได้ฮู้หยังเนาะ แสดงว่าง่วงแฮงพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นก็ง่วงแฮงจนว่ารับโทรศัพท์ก็จะบ่ได้มึนตา น้ำเบิดแล้วติ อืม ป้ามือเอา เมื่อเอาอยู่เพื่อนแม่แล้วก็ขี่มา นี่เจ้าเมื่อกับอ้าย เอาเจ้าเมื่อเอากับอ้ายแล้วก็เอาเอามาตุกหนึงแล้วก็เจ้าก็นั่งรถช้อนอ้ายเจ้าอ้ายเจ้าก็ขับรถเจ้าก็เจ้ากระปุกข้างหลัง ข่อยก็เมื่อเลยได้บัดนี้เจ้าก็เมื่อเอากับแม่เจ้าก็ บัดขามาก็เจ้ามาสองคน เนาะ ได้อยู่แล้ววะขี่รถซำนี้กะ
หยังอยู่บ่
บ่
โอเค
<laughs> ลางยิ้มอยู่เมื่อผู้ใดบัดโคกผู้ใดแล้ว
มันถูก
เออ
คันบ่หาเนาะขับรถเด้อ คนนั่นแฮงไว้ไปที่ใด
หืมว่าบ่หานขับรถแล้วขับรถมาแต่บ้านนาเพกก็ยังมาฮอดห้องหมอซิโน
ยังเคยเข้า เออ
เนาะ
ลองเบิ่ง
เออเราก็เก่งอยู่เราก็เห็นว่ากะอืม กระตุกน้ำก็สิบ่นักซะเมียแล้วล่ะว่า เนาะ
เมื่อวานนี่ปิวนี่ <laughs> ลมพัด ลมพัดเอาเลย
<laughs> เออว่ามาขับรถมาไว้หักเมียตอนสิปิว
บ่ลมลมรถใหญ่เฮานะ
เออ เออลมรถใหญ่ <laughs> เออมันโต้โต้ลมอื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 ม เมื่อกับ เอาใส่กระตุกตั้งมาเลยกระตุกใหญ่หั่นแหละกะ บัดเมื่อกะโทรบอกแม่ได้แม่ก็สิขึ้นมาเอา
อืม
อืมใครก็จะไปซื้อเป็นขวดน้อยเนาะมันก็ แพ็คละสี่สิบห้าพอนางจะซื้อมานะ อืม อันนี้บัดเป็นตุกใหญ่นะแบบมีแต่หกพันกีบนึงติ <laughs> เนาะตุกใหญ่บัดหกพันกีบบัดเป็นแพ็คน้ำอนามัยอ่ากาหัวเสือบ่จะซื้อมานะลูก สี่สิบห้าพันมีอยู่หกตุกเนาะ อืม นะสาวพี่น้อยวันนี้ก็มาเยี่ยมมายามทั้งอ่าแม่น้องมวยหากแต่ว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อยเนาะมีแต่มา โอ้มาลมมาคุยกับน้องเพิ่นถามอาการอยู่นอกพี่แหละเพราะว่าทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นบ่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายคลิปอยู่ข้างในว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ๋อขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ยังไงนี่ ฮะ ไปบายขี่เด็กน้อยไม่ได้ใช้บัตร
หมดเกลี้ยงเหรอ
บ่ บ่นะข่อยยังบ่ได้บายมาเกี้ยง
เธอกลับเออ
บ่นะ
เอ้า
อืมบ่จักบาทยังบ่ได้มีกินเนาะ <laughs> โดยเนาะป้าสาลูกป้ามื้อนี้แม่มาเยี่ยมมายามแม่ก็สิได้ปิดคลิปเนาะซะเนาะอืมสบายดีเด้อ โดยสบายดีทางนี้เนาะโดย โดยป้าโอเคบัดนี้พี่น้องเฮาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้า ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี